คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาล่ะครับผมนะกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะ อยู่ด้วยกันวันหวยออกนะเพื่อนนะอยู่กันกับ fortune tiger slot เสืออ้วนจากทางค่าย pg นะมาพร้อมกับทุน 300 บาทนะเพื่อนนะฝากกันไว้ด้วยนะมีกิจกรรมดีๆจากเว็บที่ผมเล่นอยู่นะมันมีกิจกรรมวันหวยออกนะเพื่อนนะก็เป็นแบบ ฝากแค่ฝากเล่นนะก็ได้ทายหวยฟรีนะเพื่อนก็ไม่ต้องใช้เครดิตนะแค่เราฝากก็ทายแล้วนะผมก็เลยฝากไป300นะก็ทายไปแล้วเรียบร้อยเลขอะไรไม่บอกหรอก เดี๋ยวก็ มา ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะใครแบบอยากทายหวยเล่นนะมีให้เล่นนะครับที่ผมเล่นนะเว็บที่ผมเล่นมีให้เล่นอยู่นะก็ฝากผมฝากไป300นะจัดไปแล้วเรียบร้อย ทายไปละอ่ะก็รอหวยออกอีกทีนะเพื่อนนะก็รีบๆจัด หนักจัดเต็มกันไปนะวันนี้ทุน300นะแค่ฝากมาทายหวยนั่นแหละแต่ก็จะมาปั่นต่อนะเพื่อน ผมก็จะมาซัดมันต่อนะล้างเกลือในตู้ไปก่อนหนึ่งทีนะอ้าวนะ ปั่นกันไปเลยนะ3 บาทนะเพื่อน มาปั่นทุน300นะวันนี้นะ เอาปิดเทอร์โบไปก่อนไล่เบาไปก่อนตาม step นะ ไล่เบาไปก่อนตาม step นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมไปด้วยนะเฮียหมีฟรีสปิน V1 V2 V3 เลยนะเพื่อน เอาแล้วนะ เริ่มกันเลย โอ้โหมาเฉยเลยว่ะมาแบบกากบาทนะ จัดหนักวันหวยออกนะเพื่อนนะดูว่าวันนี้พี่เขาจะซัดให้เราหรือเปล่านะเบ็ด3 บาทไปแล้วตอนนี้ เกลือเกลือไปหรือเปล่านะวันนี้จะเกลือไปหรือเปล่าหรือว่าจะแบบ แตกหนักแตกเต็มนะเพื่อนนะ กดเข้ากดออกนะวันนี้ผมจะใช้เทคนิคกดเข้ากดออกนะเพื่อน แบบเปิดปิดเทอร์โบอ่ะกดสลับไปสลับมาอยู่อย่างนั้นแหละนะ โอ้โห ไหลซิ่งซิ่งได้ไหม ไอเสือมันเงียบเกินว่ะ ไป ทุน300 บาทนะเพื่อนนะ ฝากกันไว้ด้วยนะกิจกรรมทายหวยนะเพื่อนนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาไม่ได้จ้างผมมานะเพื่อนนะ มีกิจกรรมดีๆก็เอา มาบอกกันเฉยๆนะเพื่อนนะสำหรับเพื่อนที่ดูช่องผมนะผมก็แบบบอกเฉยๆนะ ว่าแค่แบบ ไม่ต้องเสียเงินเล่นนะเพื่อนนะแค่ฝากเข้าไปแล้วก็ได้ทายเลยนะเอาเงินมาปั่นสล็อตต่อหน่อยเห็นปะ ชิวๆนะ จัดไปเลยนะครับผมอุ้ยมันยังไม่โดดเลยอะ แต่วันนี้ขอเน้นๆหน่อยนะ มันแตกไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ลืมไปเลยนะก้อนทองคำมาแล้วหนึ่ง ตัวแพงมาแล้วหนึ่ง ตัวแพงมาแล้วหนึ่งโอ้โหเอาไปก่อน กดเทอร์โบแล้วเดี๋ยว เอากำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะกดเองอะส้มมาก่อนเลย เต็มแผงหรือเปล่าจัดไปเต็มแผงสวยๆแบบรวดเร็วนะ90 บาทนะ bet 3เท่านั้นนะเพื่อนนะ เราหยุดเลยนะ หยุดเลยนะแล้วก็ปิดเทอร์โบกดล้างเกลือเองก่อนนะเพื่อนนะมันแตกไปแล้วนะผมใช้เทคนิคเดิมเลยนะ จัดกันไปเลยนะเดือนนี้ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะลงไว้แล้วนะเทคนิคเดือนกคนะเพื่อนเอามาใช้กันได้นะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะเล่นตามเวลา bonus time ที่ผมแจกให้ในกลุ่มนะเนี่ย ผมก็เล่นตามเวลาที่ผมแจกเลยนะเพื่อนนะ จัดกันไปขึ้นมา bet 5 บาทละที่ 80 ทีนะติดเทอร์โบไปเลยล้างซวยทีเดียวก็พอเป็นยังไงนี่เป็นไง ล้างมาก่อนแล้วอ่ะเมื่อกี้ จัดไป100นะเพื่อนนะเดี๋ยวถ้าแตกอีกสักทีนะ แตกหนักๆเน้นๆอีกสักทีเดี๋ยวผมเพิ่ม bet เลยนะเพื่อนนะต้องรีบปั่นนะเพื่อนนะทุนเราน้อยนะ รีบปั่นขึ้นไปนะแตกก็เพิ่มแตกก็เพิ่มไปดิเฮ้ย รอบมันมาว่ะ เอาว่ะก็ฝากกลุ่ม Bonus Time ไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะ @หมี69นะครับผมนะลิงก์อยู่บนขวามือเลยนะ ใครอยากแบบ มี Bonus Time อะไรไว้ประกอบการตัดสินใจการเล่นนะเพื่อนนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะหรือว่าจะพิมพ์ตามบนขวามือแล้วก็ได้นะ @หมี69นะเพื่อนนะไม่สะดวกพิมพ์ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะเพื่อนอัปเดต Bonus Time ให้ทุกอาทิตย์กันไปเลย เดินทางเข้าสู่ครึ่งทางแรกนะเพื่อนนะ บวกมา80ว่ะ โอ้ไม่ค่อยซิงแล้วเอาเทอร์โบออก เดินเบาเดินเบา เดินเบาไปก่อน ไล่เบาไปหนึ่งที กดเอง ผมจะกดเองนะ7 ทีนะ จัดไปอันนี้เรากดเองอยู่นะเพื่อนนะ อุ้ย อีกทีเดียวไป เอ้ย2 ที และทีสุดท้าย ปั๊บ แล้วเพิ่มไป8 บาทนะเพื่อน9 บาทดีกว่า9 บาท9หน้า9ไกล กดเทอร์โบแล้วหมุน auto ไปแล้วอย่าปล่อยยาวไปแล้วนะเพื่อน เอามาเลยดิ9 บาท9หน้า9ไกลของผมนะ9 บาท9หน้า9ไกลของผมไปเลยจัดไปเลยนะตัวแพงจัดมาเลย ขอกระโดดเน้นๆ ขอโดดแบบ กอดอกใส่อย่างเดียวเลยไอเสือ มาอีกละ มาอีกแล้วนะก้อนทองคำ จัดแต่ตัวแพงๆนะเพื่อนนะ จัดเอามาอีกละก้อนทองคำนะโดนสูตรเข้าไปดิ โดนเทคนิคกดเข้ากดออกหมุนเองสลับจับขาหลอกกันไปเดี๋ยวเพื่อนนะ ย้อนกลับไปดูได้นะเพื่อนนะผมทำคลิปไว้แล้วนะเทคนิคเดือนกคนะเพื่อน เอามาใช้ได้เรื่อยๆแหละนะ คิดอะไรไม่ออกก็เนี่ยกดเข้ากดออกนะเพื่อนนะ มาตัวแพง ส้มโอเคส้มก็ยังดีนะแต่ขอเต็มแผง ส้มก็ยังดีแต่ขอเต็มแผง ส้มก็ยังดี2ช่องเท่านั้น อ้ายตื่นเต้นเหลือเกิน ตัวเกลือสุดโอเคนะ ตัวเกลือสุดผมยังต้องมาลุ้นอีกนะเพื่อนนะ จัดไปอีก270 บาทนะขอตัวแพงอีกสักทีได้ไหม59ทีสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายนะเพื่อนนะ52ที เดินทางเข้าสู่ครึ่งทางแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันหมุน โอ้โห มาเยอะแต่ไม่ได้ใช้ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะเพื่อนนะเอาตัวแพงขอตัวโอ้โหถุงเงินเล็ก ถุงเงินเล็กเต็มแผงไปหนึ่งนะ ถือว่าพวกเดียวกันขอเถอะเพื่อน ถุงเงินเล็กเต็มแผงไปหนึ่งจัดไป900 บาท เน้นๆนะเงินรางวัล super mega จัดไปเลยนะเพื่อนนะมาแล้วที่เราตามหานะ แตกไปแล้วนะเพื่อนแตกหนักไปแล้วหนึ่ง ทุน300บวกมา 1,500 ครับเฮ้ย อันนี้แค่ฝากมาทายหวยนะเพื่อนนะเว็บที่ผมเล่นมันมีหวยให้ทายนะเพื่อนนะแค่ฝากเงินเข้าไปนะกดไปดูโปรโมชั่นหน้าเว็บได้เลยนะเพื่อนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเด้ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอกนะมีกิจกรรมดีๆอะไรก็ เอามาแบ่งปันเขาเรียกว่าเอามาแบ่งปัน เนี่ยมันก็เอาทุนที่ฝากเข้าไปนะมาปั่นเล่นต่อเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เสียอะไรเลยได้บวกเพิ่มมาอีกจัดไปอีกหรือเปล่า14ทีสุดท้ายนะเพื่อนนะก่อนจากลา ทำไมไม่บอกแกะบอกมานะมาบอกลากันทำไมฮ่าไม่ใช่นะ คนละแกะละมาละลาเดียวกันนะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะให้กำลังใจกันได้นะเพื่อนนะคอมเมนต์เข้ามาคุยเล่นๆกันได้นะเอ้ยจัดไปอีก180 บาทว่ะเก็บก้อนทองรัวๆว่ะ โอ้โหขอก้อนทองอีกสักทีได้ไหม3ทีสุดท้าย และทีสุดท้ายแถมให้นี่เป็นไงของแถมของแถมเป็นไงเราพอเลยแถมทีเดียวพอ แถมทีเดียวพอเลยนะเพื่อนๆเป็นไงล่ะของแถมมาคลิกก็มาว่ะ จัดไปนะบวกไป 1,700นะเพื่อนนะ เครดิตมีทั้งหมด 2,000 แล้วตอนนี้นะก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฝากกิจกรรมเว็บที่ผมเล่นไว้ด้วยนะเพื่อนนะก็เอามาแชร์กันเฉยๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะเพื่อนนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะตามเข้ามาเล่นกันได้นะฝากกลุ่ม Bonus Time ไว้ด้วยนะ @มี69นะเพื่อนตามที่ขึ้นไว้ให้บนขวามือเลยนะครับผมนะอัปเดต Bonus Time ให้ทุกอาทิตย์กันไปเลยนะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะใครที่ไม่อยากพิมพ์นะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะลิงก์เข้ากลุ่ม Bonus Time อยู่ใต้คอมเมนต์นะจิ้มเบาๆก็เข้าได้เลยนะเพื่อนไม่มีค่าใช้จ่ายนะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังมีฟรีสปิน V1 V2 V3 ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า